สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับมณิกามาผมมาพอก็ช่องบ่าวเล็กพาแซ่บ หาแนวแซ่บๆมาสู่กินให้เขาครับพี่น้อง มื้อนี้ได้อาหารบ้านเฮานะครับ ผมอาหารอีสานบ้านเฮา ป่นปลา ป่นปลานะครับ ผมส้มผักเสี้ยน ทั้งนี้เป็นแนวแกมนะครับ เป็นหมูยอนะครับ ผมหมูยอ แล้วก็มีหน่อไม้นะครับ มันจะไกลแน่เด้อพี่น้องมันกะหล่ำ ยอดดอกแค มาผักกับผักแกมเฮา ข้าวเช้านำกันครับผม มาลุยกันเลย ง่ายๆ
ป่นปลาตัวหมูว่านนั่นล่ะ
ปลาบืนพี่น้องปลาบืนช่วงนี้ฝนตกมา หน่อไม้
ดอกค่ะ เริ่มบัง ส้มผักเสี้ยน
หน่อไม้แซ่บ พ่อจะคว้างเพิ่นอยู่หั่น
บ่
ก็บีบแต่ใส่
มาหยังอ่ะ
ซื้อเขาอยู่แยก
พี่
บ่แยก มองเขาจอดซื้อนั่นน่ะปากซอยเก่ามา
ของซื้อเขาเบื่อกัน คุยเอาเลย คุยเอา บ่นิ่ม
หน่อไม้แซ่บ มันบ่เปรี้ยว พี่สาวมาฝาก
ไม่ร้านไผ่
บ่บอกว่าแนนแซ่บมันบ่เปรี้ยว
เขากินหลายรอบไปเลยล่ะ ก็บอกว่าแซ่บ
มันออกขมๆนิดๆนะ บ่าวเล็กมัก สุดยอด
มันเป็นหยังอะ
งานประกัน อิหยังวะฮะ
ภาษาอะไร
งานไปของอะไร บ่ล้างเนาะพี่น้องหดสวนเลยมาต้อง ใส่เลย อมลำ
ผมผักเสี้ยนแซ่บอยู่เดะล่ะ ส้มไปรวย บ่ได้กินโดน อยาก กินแต่ข้าวหลายๆจ้ะ
อืม
กินข้าวกับผัก ออกแค่บืด แต่ว่าขึ้นบ่ได้ เป็นไง ออกแบบ
ใส่ขักเขาจะเบิดแล้ว บนยังก็เขาจะเบิดแล้ว แซ่บดีครับ
สู้ป่นบ่ได้ ยอดดอกแค งามงาม
คือบ่กินตั๊กแตนทอด น้องสีมัน
บ่อยากตั๊กแตนอยากป่น
พอดีเลยเนาะ สมบักแจ่ม พอดีกินเลย มันปลูกว่า
ปลูก
ต้นใหญ่ปาน
ก็ ตัดเอาคือกันไหมมันแตกไหม
มันเห็นมันกรอบอยู่ นี่บ่ แซ่บขึ้นเลย น้ำกินนะ
หอไปกอง มีแล้วจ้ามื้อนี้ป่นปลาจ้า บ่าวเล็กไปยามแพมื้อเช้านั่น ไปยามลี ไปยามต้อน แต่เดิกๆ พุ้น ได้ปลามา ปลาเข็งมาป่น
แซ่บคักแซ่บแน่ เอ้า ครับผมเรียบร้อย ป่นปลากับหมูยอ ผักกับผักแกล้มกะหลายอย่าง แซ่บคักแซ่บนัว มักกะกดไลค์ ถืกใจกดแชร์บ่าวเล็กนะครับผม มื้อหน้าสิมีหยังมาสู่กินแซ่บๆ ก็รอติดตามรับชม ถ้าแซ่บๆ นำกันนะครับ มื้อนี้เสียลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
สุดยอดคือเก่า